สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตร 2 ตัวรูด ในงวดประจำวันที่ 7 กันยายน 2567 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับของงวดประจำวันที่ 6 นะครับผม สำหรับวันที่ 6 นะครับผมแอดมินก็ให้อยู่ที่ 0 กับ 4 นะครับผม สำหรับ 0 มาเฉพาะหลักร้อยนะครับผมในรอบพิเศษ สำหรับ 4 นะครับผมมา 42 ในรอบปกตินะครับผม สำหรับ FC พี่น้องที่อยู่ในไลน์กลุ่มนะครับผมแอดมินจะคัดรอบปกติและ VIP ลงในไลน์กลุ่มอีกทีหนึ่งนะครับผม ก็จะได้ 67 นะครับผมสำหรับ FC พี่น้องที่อยู่ในไลน์กลุ่มนะครับผม แอดไลน์มาได้นะครับผม TEE 2526 ก็ขีดนะครับผมเป็นกลุ่มฟรีนะครับผม ไม่มีค่าบริการใดๆนะครับผม แนวทางหุ้นนะครับผมแอดมินก็จะลงทางกลุ่มนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 7 ชอบก็ค่อยตามนะครับผมแนวทางนี้เขามีหลุดนะครับผม แอดมินยังชอบศูนย์อยู่นะครับผมศูนย์ดับไปตั้ง 4-5 วันแล้วนะครับผม ศูนย์ก็น่ากลัวนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผม 1 กับ 0 สำหรับ 1 นะครับผม 1 จะมี 1 2 1 4 1 5 1 7 และก็ 18 สำหรับ 0 นะครับผม 0 มี 0 2 0 4 0 5 0 7 และก็ 08 แอดมินจะกันให้ 1 ตัวนะครับผมเป็น 43 สำหรับเบิ้ลนะครับผมมี 00 11 22 44 และก็ 55 สำหรับ 3 ตัวนะครับผม 314 317 304 และก็ 507 นะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ